สวัสดีครับ ก็เช้านี้ เช้าวันที่สามนะ โรงงานวันที่สามที่เอ่อ จังหวัดอุบลนะครับ เดี๋ยวมาดูตามดูงานเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยคันนี้นะ ผมเสร็จเรียบร้อยมาแล้ว ระบบลมอะไรเดินมาแล้ว พอดีช่างไฟมาพอดีเลย เดี๋ยววันนี้จะได้พาไปดูทีมงานช่างไฟด้วยนะ ที่เอ่ออำเภอเขมราฐนะตำบลเขมราฐ แต่ผมเสร็จงานแล้วรอใส่เพลากลางอีกท่อนหนึ่งเพราะตัวนี้ทำเป็นเพลากลางสองท่อนนะ เพราะรถมันยาวจัด เดี๋ยวพาไปดูกันเลย ฝนตกด้วยวันนี้นะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศกันเลย การทำงานของช่างไฟวันนี้ นี่ มาแล้วทีมงานช่างไฟ นี่นะ
ครบทีมวันนี้
ครบทีมวันนี้ ที่เขมราฐเดี๋ยวบันเทิงแน่นอนนะ ก็ระบบลมผมเดินให้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่นะ ตัวนี้จะเป็นวาล์วของอ่าลูกพ่วงนะ ไปเบรกพ่วง เบรกหางนะ นะครับ แล้วก็
ไปยึดตั้งแต่แรกไหม
ตัวแม่ผมก็เดินให้เรียบร้อย นี่นะ เดินให้อย่างดี ใหม่ทุกเส้น ใหม่ทุกเส้นนะ ใหม่ทุกเส้นเลย เบรกคืนไวๆแน่นอน เดี๋ยวรอชมนะ แต่ผมลองเทสระบบหมดแล้ว จบทุกอย่างจบหมดแล้ว อันนี้ก็ช่างไฟมาลงต่อ หลายคนถามว่าช่างไฟต้องหาเองหรือเปล่า ไม่เป็นไร ไม่มี อ่า ผมมีในทีมงานเลยนะ ก็นี่นะ เสร็จแล้วก็มาเลย พอกลางก็ท่อนแรกใส่ไปแล้ว เดี๋ยวอีกท่อนหนึ่งกำลังไปตัดอยู่นะ ก็แป๊บเดียว เดี๋ยวก็มาละ อย่างอื่นก็เสร็จหมดแล้วนะ วันนี้อ่าโรงงานวันที่สามนะ ที่เอ่อ อำเภอเขมราฐ เดี๋ยวรอชมเลย นี่นะ คันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อไปขอนแก่นนะ เดินทางต่อไปขอนแก่น หาสวัสดีครับจังเบิร์ต ได้ข่าวว่าชอบเสิร์ฟเหรอ ตะกร้ออ่ะ
อ๋อ
เออ
ชอบชอบ
ว่าไงจังเบส
ครับผมสวัสดีครับ
ฮะ ได้ข่าวว่าชอบเสิร์ฟเหรอ <laughs> ก็นี่ดูเลยบรรยากาศ อ่าทีมงานช่างไฟลงเรียบร้อย
ฝนตกเรียบร้อย
รอไม่นานรอไม่นานนะของผมนะ โคจรกันเจอกันตลอดนะครับ นี่ มาแล้ว แต่ของผมเสร็จมาแล้วเหลือเพลากลางท่อนเดียว เพลากลางท่อนเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วฝนดูเดี๋ยวฝนตก ฝนตกนะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ขอนแก่นนะที่ขอนแก่น นะครับ ขอนแก่นอำเภอเขาสวนกวางนะ เสร็จจากขอนแก่นนะผมขอเข้ากรุงเทพก่อนแล้วกัน นะ ขอไปพักก่อนสักวันสองวันก่อนนะครับ คันนี้ก็วันที่สามนะคันนี้นะ วันที่สามที่ผมทำงานนะนี่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสิบโมงนะครับ สิบโมง ก็ได้เป็นคันแบบนี้เลย ระบบทุกอย่างเดินใหม่หมดนะจากคัสซีล้นๆนะทำแค่สามวันนะ ก็เรามีฝนตกบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็รออะไรบ้างนะ ก็ทำวันละ
โจ้ได้โจ้เอาหมดแล้ว
ไม่ไม่ถึงอ่ะสี่โมงเย็นผมก็เลิกแล้วสามโมงเย็นสี่โมงเย็นนะเข้างานก็ประมาณสองโมงเช้านะหลายคนก็จะเดี๋ยวจะสงสัยว่าหามรุ่งหามค่ำหรือเปล่า ไม่นะ ก็ทำ เอ่อ ทำตาม step คือว่าแต่ละคนมันมีหน้าที่กันอยู่แล้วนะมีหน้าที่กันอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะ งานก็ไวขึ้นนะครับงานไวขึ้นแน่นอน ต่างคนต่างมีหน้าที่รู้หน้าที่กันอยู่แล้วไม่ต้องมาจี้มาบอกกันนะ อันนี้คันนี้เดี๋ยวข่อยไปตัดท้ายนะตัดท้ายเอ่อทำไอ้นี่ดำ สิบล้อดำนะสิบล้อดำ เดี๋ยวตัดท้ายระบบวงจรพวกเอ่อ สัญญาณเบรกอะไรผมเดินมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนี่เผื่อสายไว้ให้ยาวเลย นะ เดี๋ยวรอชมเลยนะครับ ผมว่าเสร็จวันนี้แน่นอนนะช่างไฟก็น่าจะเสร็จวันนี้แหละนะครับ ก็เจอกันอีกทีนะที่เอ่อ ขอนแก่นเขาสวนกวางแล้วกัน อาจจะเดินทางวันพรุ่งนี้นะถ้าเสร็จวันนี้เย็นๆก็วันพรุ่งนี้ก็เดินทางช่วงเช้านะครับ ก็เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วก็จะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ นะฮะ ก็อยากได้งานไวงานเร็วนะฝากไว้หน่อยนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับบริการได้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม